ดูดวงชาวราศีเมถุน เดี๋ยวดวงจะแรงไปหลบก่อนดีกว่า ดวงชะตาของท่านเอาแน่เอานอนไม่ได้บางครั้งบทจะขึ้นก็ขึ้นไม่หยุด เพราะฉะนั้นอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น หลบหลีกถึงเวลา เดี๋ยวเกินหน้าเกินตาใคร ชาวราศีเมถุนดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จ ผู้คนเยอะแยะมากมายต่างมองโชคชะตาของท่าน ผิดแผกแหวกแนว อำนาจบารมีวาสนา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมุ่งตรงไปข้างหน้า หลบหลีกซ่อนเร้น แสงสว่างจะบังเกิดโชคชะตาในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน จัดแจงตามแบบแผนประเพณีโชคลาภเงินทองวาสนากำลังที่จะเข้ามา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ต้องหลบหลีกนะ ไม่หลบไม่ได้ นะผมโชคชะตาของท่านอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จอย่างแรง นะผมอดทนอดกลั้นบางครั้งบางคราวนะครับตกต่ำเบี้ยดิน ถึงที่สุดหรือยัง ถ้าถึงที่สุดเตรียมตัวได้เลยกำลังจะพลิกผันขึ้นมาเป็นไปได้ด้วยดี แต่ณเวลานี้มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองแต่ปัญหาต่างๆต้องแก้ตามแบบแผนประเพณี ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตารับทรัพย์ มีข่าวดีถ้วยทองกำลังบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะมีโอกาสเข้ามา และใครบางคนจะทำให้ท่านรู้สึกว่าโชคชะตานี้บ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนากำลังจะเปล่งปลั่ง อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ขอให้ท่านจำชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สวัสดีครับ